สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิว moderoid shin getter robo tarak จากค่ายคุสมายในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะกลับมากับลายของโมเดลพลาสติก kit อีกครั้งนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็จะกลับมากับซีรีส์ของ getter robo นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็มากับเจ้าตัวของ getter robo tarak อีกหนึ่ง character ประจำซีรีส์ Getter Arc นะครับ ก็ถือได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่ง character ที่ต้องมีนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ Getter นะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่ต้องมีนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบเจ้าตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเหมือนตัวของ Black Getter ของเรียวมานะครับ รวมถึงเจ้าส่วนของskill แล้วก็ความสามารถต่างๆเนี่ยค่อนข้างคล้ายกับชินเกเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ผมเลยค่อนข้างชอบมากๆ รวมถึงในตอนที่มันโผล่มาตอนแรกของแอนิเมชัน Getter Arc เนี่ย เจ้าตัวของ Tarax เนี่ยโผล่ออกมาได้โคตรเท่เลยนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยก็เลยทำให้ผมเนี่ยชอบเจ้าตัวนี้มากๆเลยนะครับ กับตัวของเจ้า shin getter robo tarak นะฮะ และก็ขอการันตีเลยว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ใครเป็นแฟนของ Getter Robo นะฮะที่เก็บพลาสติก kit นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่ต้องไปยืนในตู้ของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าเจ้าตัวของ moderoid shin getter robo tarak ตัวนี้จะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ แล้วก็มี detail มีความแตกต่างกับ shin getter robo ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ กับตัวของเจ้า moderoid shin getter robo tarak นะครับ และนี่คือหน้าตาของเจ้า moderoid shin getter robo tarak เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของตัวโมนั้นนะครับ ในเรื่องของการประกอบเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวของชินเกเตอร์ทุกประการเลย ยกเว้นในเรื่องของสติกเกอร์ที่จะมีการเพิ่มมาให้ตัวของชินเกเตอร์ทาแล็กมีความแตกต่างนะครับ ซึ่งตัวสติกเกอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวของทาแล็กเนี่ยให้สติกเกอร์มาได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับ เพราะว่ามันมีความเหนียวที่เหนียวมากๆ ซึ่งถ้าเราเทียบจาก moderoid ตัวก่อนเนี่ยตัวของทาแล็กจะมีสติกเกอร์ที่ดีมากๆนะครับ แต่เรื่องของความคงทนของตัวสติกเกอร์เนี่ยโอ้โหค่อนข้างแย่นะฮะถ้าไปเทียบกับงานเก่าของค่ายกูสมายนะครับผมก็ถือได้เลยว่าเรื่องสติกเกอร์เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 ส่วนนะครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องตรงที่เป็น detail ตรงไหล่กับตัวของปีกที่เป็นสีดำนะครับ ซึ่งตัวทาแล็กเนี่ยในส่วนของปีกด้านนอกมันจะเป็นสีดำตัวของ moderoid แกก็เลยให้สติกเกอร์สีดำมาใช้ในการเติม detail นั่นเองนะฮะแต่ว่าสติกเกอร์เนี่ยก็ทำมาได้มีชิ้นขนาดใหญ่ แล้วก็ความคงทนในการลอกแปะใหม่เนี่ยไม่ได้หนาเท่ากับของบันไดหรือของค่ายอื่นๆ สาเหตุนี้นะครับก็เลยทำให้ตัวสติกเกอร์เนี่ยในปีกข้างของผมที่ผมได้ทำการ insert มาเนี่ยมันมี รูปแบบการประกอบที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ซึ่งอันนั้นก็เป็นข้อเสียที่ผมได้เจอในตอนประกอบนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมขอชมทางของกูสมายเลยในเรื่องของการประกอบคือ ในส่วนของเจ้าตัวของ Tarax นะครับบางส่วนเนี่ยมันจะมีการแยกสีมาเล็กๆน้อยๆเช่นในส่วนของช่วงเอวช่วงขาแล้วก็ช่วงอกเนี่ยที่จะเป็นสีแดง metallic เนี่ยตัวของทางกุสมายแกก็เล่นในการเอาแบบว่าเอาชิ้นเขียวนะครับชิ้น metallic ชิ้นไม่ใช่ชิ้น clear เขียวของชินเกเตอร์เนี่ยไปทำการลงสีให้เลยนะครับในส่วนที่เป็นแบบ detail สีแดงตามตัวของตัวโม ซึ่งจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่ผมขอชมว่าเขาเนี่ยวางแผนจุดนี้มาดีมาก เพราะว่าพอเราประกอบเนี่ยเราไม่ต้องมาคอยติดสติกเกอร์ซึ่งจุดนี้ก็ทำให้ตัวของโมสามารถสมบูรณ์ได้ในตัวเอง ซึ่งก็เรียกได้ว่าในเรื่องของการประกอบของตัว Tarak เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจุดขยับต่างๆ อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ผมก็ต้องขอข้ามเลยเพราะว่ามันเป็นโมเดลกับชินเกตเตอร์จุดขยับทั้งหมดก็จะเท่ากันนั่นเองนะครับผม ก็มาดูในส่วนของ Accessory กันเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว Tarak ตัวนี้นะฮะ ในส่วนของ Accessory ของตัว shin getter robo tarak เนี่ยก็จะมาทั้งหมดด้วยกัน 2 ส่วน ก็คือส่วนของ part มือที่มีทั้งหมดด้วยกัน 4 คู่ และ part อาวุธที่มีทั้งหมดด้วยกัน 2 ชิ้น โดยในส่วนของ part มือเนี่ยก็จะมาในส่วนของมือทั้งหมด 4 แบบ จะมีมือกางนิ้ว มือทำท่าโซน่าซันชัย มือจับอาวุธ และมือกำที่ติดกับตัวโม ในส่วนของอาวุธเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของเจ้า Getter Tomahawk แบบปกตินะครับหรือก็คือเป็น Tomahawk แบบของ Getter 1 แล้วก็ Getter Black หรือ Black Getter นั่นเอง ซึ่งในส่วนของ Tomahawk เนี่ยก็น่าเสียดายนะครับที่มันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเข้ามาในตัวเลย เนื่องจากว่ามันก็เป็นขวาน แบบ 2 ด้ามคู่เฉยๆนะฮะแล้วก็ในส่วนที่ผมค่อนข้างเสียดายเลยนี่ก็คือว่าในส่วนของตัวด้ามเนี่ยมันสามารถถอดได้ แต่คุสมายกลับไม่ให้ในส่วนของ part ที่จะมาเชื่อมทั้ง2อันเนี้ยให้เป็นรูปแบบของ double Tomahawk หรือว่า Tomahawk แบบกระบองนั่นเองนะครับ ก็น่าเสียดายที่จุดเนี้ยไม่ได้เอามาใส่ด้วยนะฮะ แต่ถ้าใส่มาด้วยเนี่ยน่าจะเจ๋งเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของ Accessory ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับ ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปชมในส่วนของภาพ action แล้วก็ฟังสรุปเกี่ยวกับเจ้าตัวของ moderoid Shin Getter Robo Tarak ตัวนี้กันได้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว moderoid Shin Getter Robo Tarak นะครับ ซึ่งถือได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับในลายของ Model Kit Getter Robo ที่ไม่ควรพลาดเลย ซึ่งสำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวของ shin getter robo tarak นะครับถือได้เลยว่ามันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่มีข้อดีของเรื่องจุดขยับ detail ทั้งหมดของ Shin Getter ลงมาในตัวนี้ทั้งหมดเลยนะฮะทำให้เจ้าตัวนี้เรียกได้เลยว่าข้อดีทั้งหมดของมันก็จะเหมือนกับ Shin Getter เป๊ะๆเลยนะครับและรวมถึงข้อเสียของมันด้วยนั่นเอง ข้อเสียของตัว shin getter robo tarak ตัวนี้นะครับก็คงจะเป็นในส่วนของหัวที่มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กเกินไป เวลาถ่ายรูปเนี่ยส่วนหัวเลยจะดู detail ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ขอหักจุดนี้ไปแค่ 0.5 คะแนนนะครับและจุดที่ 2 ของเจ้าตัวนี้นะฮะซึ่งก็ถ้าเราได้ฟังการข้างต้นนะครับที่ผมได้บ่นเกี่ยวกับเจ้าตัวของ Shin Getter Tarak ไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะบ่นเรื่องของตัวสติกเกอร์ที่มันทำมาค่อนข้างเหนียวนะครับความเหนียวค่อนข้างโอเค แต่เรื่องของความคงทนในการลอกและแปะใหม่กลับไม่โอเคเนี่ยจุดเนี้ยมันเลยเป็นหนึ่งจุดเลยนะครับที่ผมขอหักไปอีก1คะแนนสำหรับเจ้าตัวของ moderoid Shin Getter Robo Tarak ตัวนี้นะครับผมโดยรวมแล้วผมให้คะแนนเจ้าตัวนี้ไปที่ 8.5 เต็ม 10 นะครับผมก็หักไป 0.5 กับอีก 1 คะแนนเท่านั้นนะฮะก็ 8.5 นะครับโอเคนะฮะก็เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัวนี้นะฮะ shin getter robo tarak นะครับชอบกันหรือเปล่าเอ่ยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์ในช่องของผมด้วยนะครับหรือวิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครมีข้อมูลเพิ่มเสริมเติมแต่งตรงไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้เรารับฟังรับอ่านเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ